สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ช่วงนี้นะคะสหรัฐอเมริกาเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีพายุหิมะนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ สี่ state นะคะในสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะ ในช่วง weekend นี้นะคะ ก็สี่ state ที่ว่านี้นะคะ ก็จะมีเวอร์จิเนียนะคะ นอร์ทแคโรไลนา เซาท์แคโรไลนา แล้วก็จอร์เจียนะคะ มีการประกาศภาวะฉุกเฉินในช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ใครที่อยู่ในสี่ state นี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ สิบสาม มกราคม ศาลสูงสหรัฐอเมริกานะคะ ก็มีคำตัดสินนะคะ บล็อกคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดน เกี่ยวกับการบังคับให้ภาคธุรกิจมีการฉีดวัคซีนแก่พนักงาน ซึ่งทางศาลของสหรัฐนะคะ ชี้ว่าคำสั่งดังกล่าวนะคะ เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตของประธานาธิบดี ประธานาธิบดีไม่มีอำนาจสั่งการบังคับให้เอกชนขนาดใหญ่ มีการบังคับพนักงานให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามยังคงอนุญาตให้มีการบังคับ ฉีดวัคซีนกับสถานที่อย่างเช่น Healthcare นะคะ บ้านพักคนชรา โรงพยาบาล Nursing Home นะคะ ก็หรือสถานที่ที่ได้รับเงินทุนจากรัฐบาลกลางนะคะ ก็ยังอนุญาตให้มีการบังคับให้มีการฉีดวัคซีนอยู่นะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็แสดงความผิดหวังนะคะ ต่อคำตัดสินของศาลนะคะ ก็ เป็นคำศาลที่ตกไปนะคะ เกี่ยวกับการบังคับให้ธุรกิจต่างๆ ที่มีพนักงาน หนึ่งร้อย คนขึ้นไป ต้องมีการรับการฉีดวัคซีนหรือตรวจโรคโควิด สิบเก้า ของพนักงานนะคะ สำนักงานบริหารความปลอดภัยแล้วก็อาชีวอนามัยแห่งชาติของสหรัฐหรือที่เรียกว่าโอชานะคะ หน่วยงานของรัฐบาลกลางให้เวลาเกี่ยวกับภาคธุรกิจจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์สำหรับปฏิบัติตามกฎระเบียบดังกล่าว ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะมีโทษปรับนะคะ คนที่ทำงานในสหรัฐอเมริกานะคะตามโรงพยาบาลหรืออ่า nursing home อะไรพวกนี้นะคะ จะรู้นะคะว่าโอ โอชาเนี่ยจะเข้าไปตรวจเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ย ซึ่งเข้าไปแต่ละทีแล้วก็ หน่วยงานต่างๆก็จะมีการตื่นตระหนกนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเคร่งครัดนะคะ ที่ทำงานวันก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมี state เข้าไปเข้าไปตรวจนะคะ แล้วก็โอชาด้วยนะคะ เขาก็จะ ค่อนข้างจะ strict เรื่องต่างๆเยอะมากนะคะ ทุกคนพนักงานก็จะตื่นตระหนกเวลาเขาเข้าไปนะคะ ต้องทำให้มันถูกกฎนะคะ คือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะโดนโดนปรับนะคะ หลายตังค์นะคะ ก็มีช่วงก่อนนะคะที่มี state นะคะเข้าไปตรวจที่ทำงานที่วันอยู่นะคะ มีคนที่ดึงหน้ากากลงนะคะ ก็ พอเขาเห็นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่านะ ดึงหน้ากากลงเวลาทำงานนะคะ เสร็จแล้วเขาก็มีการปรับนะคะ น่าจะ ปรับบริษัทนะคะ น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเหรียญนะคะ ห้าพัน เหรียญถึง เจ็ดพัน เหรียญนะ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบที่ทำงานเขาก็เลยมีแบบบังคับแบบว่าต้องสวมหน้ากากต้องอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าค่าปรับมันค่อนข้างแพงนะทุกคน โอเคค่ะ ด้าน Google เองนะคะ ก็ได้ออกคำสั่งให้ทุกคนนะคะ ที่จะเข้าไปในสำนักงานของ Google ในสหรัฐอเมริกานะคะ จะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยขณะที่อยู่ภายในสำนักงานด้วยนะคะ พูดถึงการสวมหน้ากากนะคะ ในตอนนี้หน้ากากที่ทางสหรัฐอเมริกากำลังจะมีมาตรการให้คนอเมริกาใส่ตอนนี้นะคะ ก็คือ เอ็น เก้าสิบห้า ก็คือหน้ากากธรรมดาเนี่ยเขาบอกมันเอาไม่อยู่นะคะ ต้องใช้ที่มีค่อนข้างจะมีมาตรฐานก็คือ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ วันจะบอกว่านะคะ เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยวันใส่ทำงาน ทุกวันนะคะ วันทำงาน หก วัน ต่อสัปดาห์นะคะ ใส่วันละ แปด ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างจะหายใจลำบากอย่างที่วันเคยพูดไปนะคะ เพราะว่าการหายใจแต่ ในหน้ากากเวลาเราหายใจเนี่ยมันหายใจไม่ค่อยเหมือนปกตินะคะ มันไม่เหมือนก่อนนะคะ ยังไงก็ทุกคนนะคะที่ทำงานแล้วต้องใส่หน้ากากเหมือนวันนะคะ แปด ชั่วโมง บางคนก็ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายทุกคนนะวันก็พยายามเหมือนกันนะคะ มาดูอัปเดตเงินช่วยเหลือของรัฐ California นะคะ ตอนนี้มีข่าวออกมานะคะในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะว่า รัฐ California เองนะคะอาจจะมีเงินช่วยเหลือรอบที่สามนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ผู้ว่าการรัฐเกวินนิวซัมนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะก็ได้เปิด ตัวเสนองบประมาณนะคะ สองร้อยแปดสิบหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็คือปีนี้ แม้ว่างบประมาณตัวนี้นะคะที่เสนออาจจะไม่รวมเงิน stimuluscheck ของ Golden State อีกรอบนะคะ แต่ว่าผู้ว่าการรัฐเองยังเปิดโอกาสให้มีการขอคืนภาษีเพิ่มในปีนี้นะคะ เนื่องจากรัฐมีงบประมาณที่เหลือหรืองบประมาณส่วนเกินนะคะจำนวนมาก ซึ่งอาจจะเกินดุลรัฐธรรมนูญของรัฐ California นะคะ โครงการกระตุ้นรัฐ Golden State นะคะให้เงินคืนแก่ผู้เสียภาษีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ โดยยังคงจ่ายเงินสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ผู้ว่าการรัฐกล่าวว่าอย่างนั้นนะคะ สำหรับปีงบประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สำนักงานวิเคราะห์กฎหมายของรัฐนะคะกำลังคาดการว่านะคะ ประมาณส่วน เกินจะเกินจะเกินดุลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคราวนี้ก็จะปรับอย่างน้อยนะคะ สามสิบเอ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งปีที่แล้วนะคะเป็น ครั้งที่สองนะคะที่ California เนี่ย เกินขีดจำกัดนะคะ ก็ทำให้เกินการคืนเงินภาษีของรัฐที่เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้นะคะ ตามงบประมาณ ของเดือนมกราคมนะคะ รัฐ California คาดว่าจะเกิน limit อีกประมาณ สองจุดหก พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเงินครึ่งหนึ่งนะคะ จะนำไปใช้เพื่อการศึกษาแล้วก็ที่เหลือเขาก็จะคืนให้แก่ผู้เสียภาษีนะคะ ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะรู้ว่านะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ จะตัดสินอีกทีหนึ่งว่าจะเอาเงินที่เหลือนะคะไปทำอะไร เขาก็มีการคาดว่า รัฐ California เนี่ยมีเงินที่เหลือค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะว่าเดือนพฤษภาคมนี้เงินที่เหลือเขาจะเอามาทำอะไร ส่วนใหญ่นะคะข่าวที่ลงเขาก็บอกว่าเงินที่เหลือเขาน่าจะเอาออกมาเป็นเงิน stimuluscheck อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็น เงิน stimuluscheck รอบที่สามของรัฐ California นะคะที่จะเอามา ให้กับอ่า resident หรือคนที่อาศัยอยู่ California นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไงนะคะทุกคนวันก็ถ้ามีจริงๆนะก็ขอแสดงความดีใจกับรัฐ California นะคะ ซึ่งเป็นรัฐที่อ่า อ่า เป็นรัฐธุรกิจเป็นรัฐเศรษฐกิจนะคะทำ คือเป็นค่อนข้างจะ กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่เอาเอาเงินออกมานะคะ ก็ยังไงทุกคนขอให้โชคดีนะคะ วันก็วันอาทิตย์นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวนะคะ ภายในอาทิตย์นี้ว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะคะ มีพี่ถามเรื่องเงิน Universal Basic Income นะคะ ว่าตอนนี้มีมีรัฐไหนบ้างนะคะ ที่มีการอัปเดตนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยววันจะลองเข้าไปดูนะคะ ว่ามีรัฐไหนตอนนี้ที่เขามีเงิน ยู บี ไอ นะคะ Universal Basic Income ที่เงิน เป็นเงินประกันรายได้นะคะ พื้นฐานนะคะ ที่เขามีการแจกจ่ายในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มีรัฐไหนบ้างนะคะ แล้วก็มี เมืองไหนบ้างอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราวันจะลองเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยววันคลิปหน้าเดี๋ยววันเอามาทำแจกแจงให้ดูนะคะว่ามียังไงบ้างนะคะ มีรายละเอียดอะไรบ้างเนาะคลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็รักษาสุขภาพขอให้ปลอดภัยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ